สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ และสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้นะฮะพบกันอีกแล้วครับ นี่รายการแบ่งปันเช่นเคยนะครับ นี่ อยู่ด้านหน้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นครั้งแรกนะครับ ย้ำนะครับเป็นครั้งแรกนะฮะที่จะมาแบ่งปันพระบูชานะครับ นี่องค์นี้เลยนะฮะดูครับ องค์นี้ครับจะเป็นหน้าตัก 5 นิ้วนะฮะหน้าตัก 5 นิ้วดูครับ อันนี้สีทองทองคืออะไรคือจานหมึกทองของหลวงพ่อนะครับ องค์นี้ครับเป็นปี 39นะฮะปี 2539 นี่ หน้าตัก 5 นิ้วนะครับ พระบูชาโอ้โหหนัก ดูครับนี่ฮะโอ้โหสวย เป็นเนื้อโลหะนะครับ นี่หลวงพ่อรวย ดูใต้ฐานครับ เห็นไหมฮะสีน้ำเงินครับผมเป็นตรานะครับ เป็นตราของวัดตะโกนะครับ นี่ตราของวัดตะโก องค์นี้แท้ทันนิยมแน่นอนครับ ดูฮะ หมึกนะครับ ดูฮะจานอัคระ นี่ เป็นหมึกทองนะครับ นี่ฮะหน้าตาของท่านดูครับโอ้โหสวยสมบูรณ์ครับ นี่ฮะพระหล่อ พระบูชา หน้าตัก 5 นิ้วนะครับ นี่ ดูนะฮะหมายเลขมีครับโค้ด164นะครับ164โอ้โหหนักมาก เหมาะสำหรับเป็นพระบูชานะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือนะครับ โอ้โหหนักในหนังสือ มีนะครับในหนังสือ นี่ฮะ ในหนังสือก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ชืบ นี่ในหนังสือมีอ้างอิงนะครับ นี่ครับดูครับ รูปเหมือนหล่อบูชาปลุกเสกไตรมาสนะครับ ปี 2539 นี่ฮะ แบบเดียวกันเลยครับดูครับ นี่ มีจานด้วย องค์ไม่มีจานก็มีนะครับ แต่องค์มีจานหายากกว่า นี่ครับผมแบบเดียวกันเลยนะฮะ นี่อันนี้แบบมีจานหมึกนะครับ ก็หายากครับ มีจานหมึกหายากนะฮะหายากอยู่แล้วครับ โอเคนะครับ ปี 39 ปีลึก แท้ทันนะครับ พิเศษครับมีจานด้วยนะครับ นี่ จานหมึกของหลวงพ่อนะครับ องค์นี้ก็ 20,000 กว่าบาทครับผมนี่ฮะหายากครับผมโอเคนะฮะ แบ่งปันอีก ของหายาก นี่ครับผม นี่เชฟล็อกเก็ตล็อกเก็ต ล็อกเก็ตฉากใหญ่นะครับ เดี๋ยว ดูก่อนนี่ โอ้โหสวยมากสมบูรณ์ครับฉากขาวนะครับฉากใหญ่ล็อกเก็ตซื้อที่ดินปี 41 นะครับนี่ เป็นล็อกเก็ตอันดับหนึ่งหลวงพ่อรวยนะครับนี่ฮะก็จะมีตะกรุดทองคำ เกศานะครับจีวรโอ้โหมวลสารนะครับเยอะแยะฮะ สุดยอดมวลสารอยู่ที่องค์นี้ครบเลยครับนี่ ก็สร้างทั้งหมด 972 องค์นะครับฉากใหญ่ถ้าฉากเล็กก็1,000 องค์ ฉากเล็กก็ถูกกว่าอยู่แล้วครับนี่ฮะ สุดยอดล็อกเก็ตอันดับหนึ่งหลวงพ่อรวยนะครับนี่ฮะโอ้โหสวยจริงครับอยากได้แคปเลยนี่ ต่อมานี่ รวยทันใจปี58อันนี้ก็ 3,000 กว่าบาทครับ นี่ฮะ ปี58แท้ทันนิยมแน่นอนครับนี่ ถ้าทองคำก็โอ้โหเกือบ 400,000 นะเนี่ยรุ่นเนี้ย ถ้าทองคำ 400,000 โอ้ไม่ต้องห่วงครับนิยมแน่นอนครับ ก็ เอาเนื้อล่างๆไปครับท่านใดงบน้อยนะฮะนี่แคปไปเลย ต่อไปมีอะไรอีก อ๋อก็จะมีพวกย่อยๆครับเนี่ย นี่เจริญพร นี่ครับปี54อันนี้ก็หลักร้อยเอง 300-400 นี่เหรียญรถไฟชนปี55นะครับ หลักร้อยครับ 300-400 เอง รถไฟชนประสบการณ์นะครับเนี่ย นี่มีมาแบ่ง นะครับแล้วก็จะมีพวกนี้ด้วยเนี่ยพวกนี้เหลือเฉยเลย บารมีหลวงพ่อรวยเนี่ย ตอนแรกคิดว่าหมดแล้ว นี่ทองแดงรมดำนะครับอันนี้300บารมีหลวงพ่อรวย นี่ อ๋อปลกก็มีเนี่ยพวกปลกเนี่ย หลักร้อยเองดูครับ ทองแดงรมดำอันนี้ก็จะเป็นทองทิพย์นะครับนี่ปลกหลักร้อยเอง โอ้ยตกดีนะอยู่ในกล่อง นะครับ เริ่มจะ มือไม้อ่อนนะครับ อะไรอีกอ๋อพวกเนื้อเงินก็มี นี่ ปลกเนื้อเงินนะครับ นี่สวยเนื้อเงินแท้ครับผม เงินแท้ก็จะมี น้ำเงินเขียวแดงอันนี้จะเป็นน้ำเงินเขียว นะครับ นี่โอ้อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย อ้าว ตรงนี้มีคนจองหรือเปล่าเนี่ย ลืมเลย เนี่ยเนื้อเงินหน้าทองคำนะครับนี่โอ้โหสวยมาก บารมีหลวงพ่อรวย หลังจากขาวๆนะครับ ก็เคยรีวิวไปแล้ว สองคลิปหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นทองคำปลก เนี่ย นี่ ปลกทองคำ ปกปักปกป้องรักษานะครับนี่ สวยมากทองคำแท้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะออกวัดก็16,000ตอนนี้ก็บวกกันหลายพันนะครับ นี่ โอเคนะครับ ท่านใดอยากได้ก็ inbox เข้ามานะครับ inbox เข้ามาเลยจะมีเพจไลน์นะครับสอบถามกันมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะครับล็อกเก็ต พระบูชาย่อยๆก็มีฮะหลากหลายครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ